อ่าสวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับ Chabi Enjoy กันแล้ว วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox ชื่อด่านว่าความดัน อ่า โอเค แล้วก็ไปเริ่มที่จะไปลงเรือกัน อันนี้ก็อันนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไง แบบนี้แหละมันท้าทายดี อุ้ยแป๊บนึงนะอ่าเราเล่นกันสองคนนะ โอเค ไปเริ่มกัน ไปแล้ว อุ๊ย เราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอเค อะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือเพื่อนร่วมโลกของเราเอง เรากำลังดำน้ำอยู่นะ แต่เออที่ไหนไม่รู้ คือเราประมาณ แล้วก็สามารถกดข้ามได้เลยปะอ๋อ นี่ไง เราก็รอให้เพื่อนเราอีกคนนึงกดนะ สวยดีนะในเนี้ย รู้สึกเขาจัดฉากได้แบบโอเคเลยนะ ดีมาก อ่า โอเค เสียงคือน่ากลัวมาก เป้าหมายของคุณคือการรักษาความปลอดภัยและนำคริสตัลกลับมา รักษาความปลอดภัยและสินทรัพย์หลวงที่สุดที่เราจะทำได้ คุณได้ติดตั้งถังดำน้ำ ช่วยคุณสามารถนำทางพื้นที่ที่อาจจะถูกน้ำท่วมได้ คุณยังได้รับคอนเทนเนอร์คริสตัลใช้รักษาความปลอดภัยคริสตัลท่าคอเมื่อคุณไปถึงมัน อ๋อโอเค อ่า นี่เขาจะให้คำสั่งมานะ แล้วเขาจะให้เป้าหมายหลักของเรามา อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่ะ เงินหรือใดๆก็แล้วแต่ อุ๊ย นี่ไง อ่า แฟลชไดรฟ์ โอเค เหมือนว่าเราจะต้องกด space bar นะ ก็ต้องไปเอา อันในนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้โถไม่มีอะไรเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ๊ย นี่ไง เราได้ นี่อะไรคีย์การ์ด อ่า ฉันทำไหมยัง เราอ่านไหม อ่า นี่ต้องใช้อันนี้ มาเร็ว เราก็จะเดินไปนะ เราต้องไป ภารกิจของเราคือการไปหาคริสตัล แม้เราจะไม่รู้ว่าคริสตัลอยู่ไหนก็ตามทีเถอะ แต่เราจะต้องหา อุ๊ย นี่ไง โอเค เราต้องหาคริสตัลกันนะ อุ๊ย น่ากลัวมากนะ ปกติพี่ไม่ค่อยชอบเล่น เอ่อ เกมผีเท่าไหร่พี่กลัวน่ะ กลัวมากเลยด้วย <laughs> ค่อนข้างกลัวเลยแหละ โอเค อันนี้เราก็สามารถเปิดได้เลยปะ อันนี้ใช่ไหม ใช่ อันนี้แหละ โอเค เราจะเปิดหาของไปก่อนนะ เพราะว่าเราอาจจะต้องหาเงินเพื่อใช้ในด่านต่อไป อุ๊ย นี่อะไร อุ๊ย เสียงอะไร แอบน่ากลัวอยู่นะ มาเร็ว มาเร็ว ตอนนี้เราคือ นักโทษนั่นเอง แต่เราทำภารกิจอยู่นะ อ้าว อ๋อ ต้องใช้คีย์การ์ดนี่ อันนี้บ้าป่ะ อืม นี่มันห้อง มันห้องบอสนี่ เป็นบอสได้ไหม ก็เลิศอยู่ ใดๆคือต้องหาทุกซอกทุกมุม อ๋อ นี่ไงเพื่อนเจอแล้ว โอเค โอเค ไปกันต่อ อุ๊ย นั่น พบสิ่งมีชีวิตที่ไม่น่าไว้ใจอย่างรุนแรงนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ เราจะสามารถเปิดได้เลยแต่เราแต่ว่าเราจะต้องหา หาเงินหาเศษตังอะไรเงี้ย เนาะ อาจจะแบบมีเงินซ่อนอยู่ในนี้ yes ไม่ อุ้ย ตกใจ ตก ขอโทษ คือตกใจจริงเมื่อกี้ ขอโทษนะ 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 อุ๊ย นี่อะไร โอเค เครื่องคิดเลข อาจจะใช้ไม่ได้เนาะ อุ๊ย นี่อะไร มันจะเป็น ดี เอ็น เอ หรืออะไรสักอย่างนะเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเค อุ๊ย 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 มันมีนั่น เข้า เข้าตู้ เข้าตู้ เข้าตู้ทุกคน มันมีผีกำลังมา เออ รู้ตัวรอดเป็นยอดดีนะเพื่อนๆ แต่คือตอนนี้คือมันมืดมาก คือไม่รู้ว่าควรไปไหนต่อ อุ๊ย อุ๊ย ไม่แฮปปี้เลยนะ ไฟดับแบบนี้ อุ๊ย มีอะไรหรือเปล่า อุ๊ย ทำไมมันมืดจังอ่ะ อ๋อ นี่ไง เหมือน เหมือนว่าเราจะเห็นตู้หรืออะไรสักอย่างนึงอะ นี่อะไรล่ะ โอ้ย น่ากลัว <laughs> แล้วเพื่อนเราหายไปไหน แล้วไหนเราไปไหนต่อ อุ๊ยอ่านี่ไงเราเจอแล้ว แต่เพื่อนเราคือ เราตอนนี้เราคงน่าจะสู้อยู่คนเดียวแหละ เพื่อนเราอาจจะคิดไปแล้วเมื่อกี้ ใช่ไหม ใดๆคือปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ อ่ะ คือ อยู่คนเดียวแล้วจริงๆแหละ นี่อะไรอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย อ๋อโอเค ได้อยู่ อันนี้เป็นกล้องโทรทัศน์นะ เหมือนเหมือนอย่างตัวพี่ พี่ก็เรียนเกี่ยวกับไบโอเทคเหมือนกัน พี่ก็จะได้ใช้เนาะอันเนี้ย ถ้าน้องคนไหนที่แบบ เออ หรือมีพี่คนไหนที่แบบ อยากลองใช้ก็อ่ะลองได้ ก็คือเรียนตรงสายก็อาจจะลองเรียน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 วิทยาศาสตร์อะเนาะ อุ๊ย ทางนี้มันเขาจะไม่ให้เราไปนะ แต่เราจะค้นของก่อน อุ๊ย มีอะไรเมื่อกี้ อ่าสิบบาทก็มีค่านะทุกคน ไม่มีอะไรเลย อ่าศูนย์เก้านะ อุ๊ย นะ มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ อันนี้คือไม่เข้าได้ไหม ไม่เข้าได้ไหมเอ่ย Come on เขาบอกเรียกเราไปไหนอะ Come on อะไรอะนี่เขาอยู่เดียวกับเราปะ ใช่ปะ เห็นปะเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม อุ๊ย อุ๊ย ไม่อยากเล่นแล้ว อ๋อใต้น่ะ อุ๊ยไม่อยากเล่นเลย <laughs> น่ากลัวมาก อุ๊ย นี่นี่ห้องนี้เหรอ โอ้ยนี่เราอุ๊ย มีอะไรอยู่ในนี้ใช่ไหม อุ๊ยเข้าได้ปะ ได้เนาะ โอ้โหมันโคตรไม่น่าไว้ใจเลยอ่ะ ไม่ไม่มีอะไรตามหลังออกมาใช่ไหม นี่อะไร อุ๊ย แกจะไม่โดน อุ๊ย อ๋อ ไม่มีอะไรเนาะ อาจจะแบบ อันนั้นไปเอง วิตกกังวล วิตกจริตอะไรอย่างนี้ อ่ะ ทางนี้ ตอนนี้ถึงห้องที่สิบสามแล้วทุกคน เราจะสู้กันต่อไป ไม่แน่ พี่ไม่แน่ใจนะมันจะมีบอสหรือเปล่า แต่คิดว่ามี เพราะว่าด่านแบบนี้ปกติเขาจะมีบอสเนาะ แล้วก็ไม่ควรเข้าไปตรงนั้น เราจะดำน้ำไปเรื่อยๆนะ อุ๊ย อ๋อ นี่ไง เราขึ้นมาเหนือน้ำแล้ว อ่า perfect มาก อันนี้แหละดี จะได้ไม่ต้องกังวลมาก ดำน้ำมันหม่งๆอ่ะ มันน่ากลัวไปเนาะ อุ๊ย อ้าว
Oh,
โอ้
hello.
ไง
You died.
ใช่ตายแล้ว
What a shame.
อื
We haven't met before, but hopefully you'll be able to stay alive long enough next time for me to give myself a proper introduction.
อฮึ
Since those idiots up there didn't feel like telling you about which exact dangers you'd face down here, I've been asked to fill that role.
Feel that stroke.
Whenever you die, you'll be brought here, and I'll show you a document detailing what caused your oh-so early demise.
Early demise.
He was very specific with how much information I could share with you, though. It's stupid, I know.
อุ๊ย
His orders, not mine. All the documents are heavily classified, lots of black lines, redacted text, whole nine yards.
อ่านออกบางคำบางคำก็อ่านไม่ออกเนาะ
The more times you die to something, the more black lines he lets me remove.
When you die to something,
All right. Let me find what caused your...
alright. Let me find cash sure.
Here we go.
Here we go. อ่า เรา The Angler ใช่เหรอ อ๋อ ไอผีตัวนั้นไง อ๋อ ไอผีตัวนี้ที่มันฆ่าเราเนาะ อ่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรที่จะ <sighs> ดำน้ำแล้วขึ้นมา เพราะเราไม่เห็นไฟเมื่อกี้ หรือน้องเห็นกัน ถ้าเห็นก็คอมเมนต์ด้วยนะพี่ไม่เห็นจริงๆ เออ นั่นแหละ เมื่อกี้ตกใจจริงๆนะ คือแบบ ไม่คิดว่ามันจะมา เออ โอเค อ่า ปิดแฟ้มกันอุ๊ย
Oh, and uh, one more thing before I
ตกใจอีกแล้ว โอ้โห อ่า โอเค อีกครั้งไม่มีอยู่จริงนะคะ ก็คือว่า เราก็จะกลับไปหน้าหลักเนาะ ใช่ไหม เราก็จะมาโหลดอยู่หน้านี้ อ่า พี่ก็ขอจบ เอ่อ ไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าน้องอยากให้พี่เล่นต่อก็แบบว่า คอมเมนต์หรือแบบอย่างไรก็ได้ สามารถคอมเมนต์กดติดตามหรือว่ากดไลค์ให้พี่หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เล่นต่อ พี่จะมาในเกมถัดไปหรือเกมที่แปลกๆกว่านี้ พี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะ ถ้าน้องๆแบบอยากดูก็คอมเมนต์ได้ โอเค พี่ไปแล้วขอบคุณที่มาดูกันนะ บ๊ายบาย บายจ้า